สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บุญส่ง Channel ครับเนาะพยักล้านนาพาทัวร์ชีวิตในต่างแดนครับ วันนี้ปะกันทำแล้วครับผมกับเรื่องปลาปลาครับ หลังจากที่ผมไปหาปลามาได้สามวันนะครับเนาะ ได้ปลาขาวมา เกือบห้าสิบโลครับผม วันหนึ่งผมได้เกือบยี่สิบโลอ่ะสิบกว่าโลสิบห้าโลสิบหกโลสิบสองโล ทีนี้เราจะมาลุยกันครับเนาะ เราจะ เอาแบะขี้มันออกเนาะ คั่วขี้มันออก แล้วเราจะไปอย่างเราก็ว่ากันกำหนึ่งเอาไปตากแดดกะเอาไปทอดเอาชุบแป้งทอดกะก็ว่ากันกำหนึ่งครับผม แต่ว่าตอนนี้เราต้องเอาลุยเอาขี้มันออกก่อนครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง วันนี้ ป้าแม่บ้านมาเนี่ยตัวครับผมเนี่ยคนเดียวบอกไว้ครับผม ต้องช่วยกันครับปลามันไหลนะครับเนาะ <laughs> ปลามันไหลบ่ไหวโอ้ อันที่ผมหามาวันแรกๆวันวันวันแรกวันสองเนี่ยผมเอาแจ่ห้องเย็นตั้งลมบนครับผม อันนี้อันนี้ได้แต่คืนครับผม อันนี้ได้เมื่อคืนแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นนี่ไว้ครับ ใส่ตู้เย็นนี่ไว้วันนี้ก็เลยมาเนี่ย อันที่อยู่ตั้งลมใส่ห้องเย็นแบบว่าติดลบเนาะใส่สองฟิตไว้เลยครับแบบนั้น เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาวันหลังเราก็ ค่อยทยอยเอามาเนี่ยครับผม เนี่ยทีเดียวบ่ไหวครับผมมันมันบ่หมดบ่เสี่ยงครับ เนี่ยครับปลาตัวน้อยๆ เราก็จะคั่ว คั่วแล้วก็ไอ้บังไว้นะครับเนาะ ส่วนตัวใหญ่ ส่วนตัวใหญ่เราคั่วแล้วปุ๊บ เราจะแบะแบบนี้ครับผม เวลาตากก็จะได้แห้งง่ายๆนะครับเนาะ อันนี้คือเราจะไปตากครับ ตากแดดเดียวสองแดดเอาไว้ทอดกินครับ ขอฝีมือแม่บ้านทำปลาครับ โอ้ถ้าบ่มีแม่บ้านนี่บ่ไหวนะผม บ่หานัดครับผมหานัดแต่หาอย่างเดียวครับ เนี่ยปลานี่บ่หานัด อ่า จะเสร็จมาได้นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้สิบสองกิโลครับผมเมื่อคืนผมได้สิบสองกิโลปลาขาว ตอนนี้เริ่มทำตั้งแต่หกโมงครึ่งครับเนาะตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมาพร้อมกำหนึ่งว่ามันจะเสร็จตอนใด สองทุ่มสี่สิบครับพี่น้อง ทำตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับเนาะ ก็ประมาณ สองชั่วโมงครับผม ปลาสิบสองกิโลครับปลาขาว ทำกับ แม่บ้านสองคนครับ นี่ครับตัวน้อยๆเขาก็ เอาขี้ออกแล้วก็บังอย่างเดียวนะครับเนาะ ตัวใหญ่เขาก็แบะแผ่ให้มันจะได้ตากแห้งๆนะครับเนาะ ปลาน้อยก็มีครับผมปลาน้อยครับกุ้ง เก็บหอมไว้ครับผมเดี๋ยวเอาไว้แอป มันมีอีกหลายครับ หลังจากนี้เขาก็จะไปล้างนะครับเนาะ ไปล้างให้สะอาดครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม หลังจากที่เขาเอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับเนาะ นี่ครับ ทำแบบนี้ออกมาก็น่ากินนะครับเนาะ นี่ถ้าเราทำไว้แบบนี้หลายเขา เขาเก็บไปใส่จ่องฟิตไว้เหมือนเดิมก็ได้ครับผมเนี่ย สองแจแข็งครับเนาะเวลาเขาอย่างเงี้ยเขาก็ เอาออกมาเนี่ยครับผมเนี่ยได้หลายอย่างครับผมเอามาชุบแป้งทอด ผมเหมาะครับเนี่ย ทอดกินสดๆก็ได้ครับผม แต่อันนี้เขาจะไปตากแดดนะครับเนาะ เดี๋ยวไปพอไอ้ ขั้นตอนต่อไปครับผม ครับหลังจากที่เขา ล้างสะอาดหมดแล้วครับเนาะเอาปลาเอาอย่างมาล้าง ล้างให้มันสะอาดเรียบร้อยแล้วเขาก็เอามาวางไว้บนตะแกรงครับเนาะ วางบนตะแกรงเพื่อที่ให้มันแห้งครับให้มันสะเด็ดน้ำครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป คลุกกับไอ้รสดีนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวพี่ตามขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากที่ปลามันสะเด็ดน้ำแล้วครับเนาะ แห้งพอได้ที่แล้วผม ต่อไปเราก็จะมา ทำการใน คลุกนะครับเนาะคลุกกับเกลือกับรสดีครับผงปรุงรสครับ นี่ครับ มือเลยครับผมสองมือ ขยำคลุกเข้าให้เข้ากันครับเนาะ แบบนี้เลยครับ สำคัญก็คือต้อง ต้องคือมันสะเด็ดน้ำก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าบ่สะเด็ดน้ำมันก็จะเป็นน้ำเอาเจาะไอแจ้นะครับเนาะ เวลาคลุกมันบ่บ่เหมาะครับ นี่นี่คือเหมาะเลยครับผมเนี่ย ปลาขาวสดๆตากแดดเดียวครับผมเหมาะเลยครับผมแบบนี้ อันนี้คือตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่เด เขาผ่านะครับเนาะผ่าแบะออกมาครับ มันจะได้ตากแห้ง เร็วๆครับผม แต่ตามหลักเขาก็ต้องแบะแบบนี้หมดนะครับผม ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อย ตัวน้อยแบบนี้ก็ต้องแบะเหมือนกันครับผม แต่ว่า มันหลายนะครับเนาะ ปลามันหลายครับผม แบะบ่ไหวแล้วครับผม โอ้เฮียกันสองคนกับแฟน นี่แบบนี้ก็โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับผม คลุกเข้าคนใดทีแล้วครับเนาะ เอาใส่กระปุกแล้วครับผม เราจะใส่กระปุกแล้วก็มักไว้ประมาณหนึ่งคืนครับผม อันนี้เราเนี่ยตอนแรกนะครับเนาะ เนี่ยตอน เลิกงาน เลิกงานตอนแรกมาก็มาเนี่ยครับ เราก็จะเอาใส่กระปุกไว้แบบนี้ แล้วก็จะแช่ตู้เย็นไว้ หนึ่งคืนครับผม เดี๋ยว เดี๋ยววันพุธมาเจ้า เราก็เอาไปตากพอดีแล้วครับผม ได้สองกระปุกใหญ่ๆแล้วครับผม กระปุกบ่แม่นน้อยๆเด้อเนี่ย ใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ที่นี่เราจะใส่ตู้เย็นไว้ครับผม ตู้เย็นเตรียมเรียบร้อยครับ แช่ตู้เย็นไว้ คือเฮามักด้วยนะครับเนาะ เฮามักปลาด้วย มักปลา ที่เฮาคลุกเข้าเนี่ยครับผม มักไว้หนึ่งคืนที่นี่เฮาก็ต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้ครับผม ใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้ เดี๋ยววันพุธวันเจ้าเฮาจะเอาออกไปตากนะครับเนาะ โอเคครับ ไปติดตามขั้นตอนต่อไปครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง วันนี้เฮาลงมาแต่เช้าแล้วครับผม เวลาตอนนี้หกโมงครึ่งครับผม เวลาทำงานเจ็ดโมงครับ เลยลงมาก่อนครับผม ตากปลาไว้นะครับเนาะ แม่บ้านมาช่วยตากครับ เนี่ยครับ กระดงผมทำเองครับผม กระดงประยุกต์เอาครับผม ไม้ไผ่เขามีเบลเลอร์นะครับเนาะ แล้วก็กระสอบ กระสอบอาหารมักกับเบลเลอร์ครับ ทำกระดงสองอัน ค่อยทยอยตากไปครับ พี่น้อง โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวผม ลงมือตากกันครับผม เดี๋ยวอัปเดตพอตอนแจ้งๆอีกทีนึงครับ ตอนนี้มันมืดนะครับเนาะ ถ่ายบ่คันบ่ค่อยหันครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง จัดการเรียบร้อยครับ นี่ครับผม ปลาขาว หรือว่าปูงอครับเนาะของประเทศเกาหลีใต้ครับ เหมือนปลาขาวบ้านเฮาครับผมใกล้เคียงกันครับผมแต่ว่ามันเป็นปลาเมืองหนาวนะครับเนาะ นี่ครับ จากนี้เฮาก็จะตากสักสามแดดนะครับเนาะ วันนี้มันช่วงเจ้าอยู่ครับผมแดดตันออกนะครับ แต่ว่าแดดประเทศเกาหลีนี่แดดบ่แห้งนะครับเนาะ แดดมันบ่แห้งแดดอ่อนๆแต่ว่าข้อดีของมันก็คือช่วงนี้อากาศหนาวนะครับเนาะ มันก็จะมีลมหนาวแล้วก็อากาศก็หนาวอากาศก็เย็นครับ ปลามันก็เลยบ่มีกลิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้มันก็แห้งแห้งลมแห้งแดด เนี่ย ผึ่งเนาะแป๊บเดียวเองครับผมมันเริ่มกามเริ่มแห้งเริ่ม มันจะแห้งของมันโดยอัตโนมัติครับผมเพราะว่าผมเคยตากแล้ว ผมเคยลองตากเรียบร้อยแล้ว โอเคอยู่ครับผม นี่อุปกรณ์หากินครับ ลอบเกาหลีครับผม ถ้าใครใครหู้ว่าใส่ลอบนี่ได้ปลาขาว ได้ปลาจริปลาหลิม จะได้นะครับเนาะก็ติดตามคลิปได้เนอะครับผมบุญส่งชาแนลครับผม ชีวิตในต่างแดนครับผมลงไว้หลายคลิปอยู่ครับผมคลิปจับปลาในเกาหลีนี่ โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับ ปลาขาวตากแห้งครับผม เดี๋ยววันหน้าจะมาอัปเดตถึงพอการวิธีการทำอย่างอื่นนะครับเนาะผมว่าจะทำ คือแฟนทำปลาห้าด้วยครับผม แล้วก็ปลาที่เหลือเขาอย่าไปมกไปแอปอ๋อหลายอย่างครับผมหลายเมนูครับผม จะได้ก่อติดตามไว้นะครับเนอะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ